Firstly, can you pronounce Kylian Mbappe for me, please? Because we in Thailand we call Kylian Mbappe. So how about French people? How to call Mbappe?
Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Mbappé.
Mbappe.
Yeah.
Not Mbappe.
No.
Mbappe.
Mbappé.
Without the M, just Mbappe.
No, Mbappé. Mbappé.
No,
Mbappe.
Mbappé.
Mbappe.
Mbappé.
Kylian Mbappé.
Mbappé.
Non, passez à la suite, passez à la suite.
อย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปครั้งนี้นะครับ อย่าลืมส่งไปรษณียบัตร รวมไปถึงโปสการ์ดออนไลน์ ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับ หรือแอปเป๋าตังนะครับ สามารถที่จะส่งมาร่วมสนุกนะครับ ได้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกแพลตฟอร์มของเครือ Thairath นะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาทถึง 14 กรกฎาคม 2567
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน